สวัสดีครับพวกเราวง SHADE ครับ
ยังครับ
ซ้อม
เราต้องพูดพร้อมกันไหม
พูดดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงที่ออก
สวัสดีครับพวกเราวง SHADE ครับ
3 2 1
สวัสดีครับพวกเราวง SHADE ครับ
แล้ว ใช่ไหม ใช่
นะ
เรามีกันกี่คนนี่
มีกันทั้งหมด5คนครับ
ครับ
ใครมองเห็นอะไรก็ ดูเหมือนภาพสามมิติเอาแล้วกัน วันนี้เราก็จะมากันในเรื่องหัวข้อที่ว่า พี่ ร้องเพื่อน้องอิ่ม
ครับ
วันที่
10 มิถุนา
ซ้อมมาดีมีรายการวันที่10
ครับ
ก็สำหรับวันที่10 มิถุนายนนะครับก็เป็นงาน พี่ร้องเพื่อน้องอิ่มซึ่งนี่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เรา หา รายได้มาสมทบทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆที่โรงเรียนบ้านหลายฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็บัตรราคา150 บาทที่ขาย150 บาทเนี่ยก็คือเราจะให้เป็น ทุนเพื่อการกุศลหมดเลย
รายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
เก็บเข้ากระเป๋าหมดเลย ไม่ใช่เอาไปบริจาคทั้งหมด
ครับเดี๋ยวครับบริจาคทั้งหมดนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บได้ในวันนั้นนะครับ เราก็จะทำเพื่อทำบุญ
มี
ว่า
นอกจากบัตร150 บาทถูกมากมีเสื้อขายด้วย
มีเสื้อขายด้วย
มีเสื้อตัวละถ้าจะไม่ผิด250เสื้องาน
นั่นก็ทุกบาททุกสตางค์นะครับก็เข้าการกุศลทั้งหมด
แถม
บริจาค
ได้ดูวง3วงด้วย
3วง
ราคา150 บาทเกสโนวาครับ
ต่อไป
สามเซเลเซอร์
แล้วก็
วงเชษ
ของเราเองมีแล้วก็มาซ้อมกัน
ครับก็ตอนนี้ ก็ขายบัตรไปเยอะพอสมควรก็ต้องขอบคุณน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่มาซื้อบัตรเพื่อที่จะเอาเงินค่าบัตรเนี่ยก็จะเป็นรายได้เพื่อการกุศล ก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ กลัวว่าแบบบัตรจะหมดหรือว่าอะไรเงี้ยคือก็ลองติดต่อมาก่อนแล้วก็ไปซื้อได้ที่ ตึกแกรมมี่นะครับดักบาร์ชั้น31
หรือเข้าไปดูใน Facebook เราก็ได้
คือแฟนเพจของ SHADE นะครับ facebook./shadeband หรือจะมีแฟนเพจอีกอันหนึ่งก็คือ Facebook
slash SHADE Band shadethai ไม่ใช่เหรอ
shadethai
เอามั่วละมั่วละ
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่
5 4 3 2
facebook.com/shadethai ครับอันนี้คือเป็นแฟนเพจของ
ไทย ของวงเราก็จะมีลิงก์ของคอนเสิร์ตนี้อยู่
ครับ
อยู่ใน facebook.com/ ศิลปัน
พี่พูดอะไรบ้างพี่
ครับ
อ่ะต่อ
แล้วก็ทุกๆคนนะครับที่มีจิตอาสาหรือใจบุญนะครับทำดีครั้งนี้นะครับเราก็แบบว่าเป็นหนึ่งในการทำดีเพื่อพ่อเหมือนกันนะครับเรามาร่วมกันทำบุญกันในครั้งนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ใจบุญนะครับที่ซื้อบัตรไปแล้วแล้วก็เราไปเจอกันวันนั้นครับ
แล้วเจอกัน
วันที่10
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค